สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะในเกม Nox Timore เป็นเกมผีครับ เราก็มาทำตามสัญญาหัวล้านครับ ล้านซับครับคุณผู้ชมครับโอ้ยถามใจตัวเอง ไป สัญญาเราต้องเป็นสัญญาครับไป โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นคุณเอ้ย คือโอ้โหบรรยากาศมันก็ โอ้ย ประตูเนาะประตูทำไมประตูเสียงนี่ได้ใจจริงๆเลยครับ แหมประตูก็โอ้ยประตู คือเกลียดประตูแกมากจริงเอ้ยประตูฟาดหน้าฉันเกลียดแก ไปเราจะไปโอ้ยแสงอะไรนี่แสงอะไร เอ้าเราจะให้เข้ามาทำไมเนี่ยไม่มีอะไรเนี่ยฮะโอ้ยสวัสดีครับแหม <laughs> ซึ่งเกมนี้ก็ มองด้วยเฮ้ยอย่ามองผมเลยไปดีกว่าวิ่งได้ไหมเนี่ยวิ่งได้ไหมเนี่ย โอ้โห เสียงนี้ชัดเจนมาก มีอะไรเนี่ยฮะ คือมีอะไร มันให้เราทำอะไร คือยังไงฮะให้เรามามีแค่นี้เหรอ คือยังไงฮะโอ้ย นี่ โอ้ยแปรงฟันบ้างเถอะโอ้โหฟันผุสงสัยตอนเด็กกินขนมบ่อยไม่ยอมแปรงฟันน้องๆหนูๆครับแปรงฟันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเอ๊ะอะไรนะฮะ I'm glad to see you here โอ้ยใจซะโอ้ย โอ้โหมันมองตามมาด้วย สัญญาต้องเป็นสัญญาเราต้องตามสัญญาครับแหมก็แค่นี้ นี่ก็แค่เกม basic ว่าแต่ทำไมมันขยาย ทำไมมัน เอ๊ะทำไมมันมืดอย่างนี้ไม่มีใครตามมาใช่ไหมติดกำแพงแล้วชิดในแล้วพี่ชิดในพี่ชิดในครับชิดในครับชิดในครับโอ้โหประตูเปิดประตูเปิด โอ้ยเอาของเอาของรีบไปรีบไปรีบไป again โอ้ Again and again and again พอนะ พอนะไม่เอาแล้วนะ อะไรอีกอะ You can escape คือ โอ้ให้ผมได้ไปเถอะนะครับให้ผมได้ไปหน่อยเถอะโอ้โหนี่โอ้โหนี่ นี่ เฮ้ย ทำให้ผู้อื่นตกใจบาปนะเฮ้ยจะบอกให้อู้ทางสว่างทางสว่างครับ โอเคกลับประตูหายประตูหาย ชิดนายครับชิดนายครับน้องชิดนายครับชิดนายครับชิดนายครับ ชิดนายครับพี่ชิดนายครับชิดนายครับโอ้โห คือไม่อยากเอาหัวตัวเองใกล้ ชิดนายครับชิดนายครับชิดนายครับ บัตรอะไรบัตรโอ้ยบัตรอะไรบัตร โอ้ยลีตาลีตา ลีตา เออลีตา ไม่อยากเล่นแล้ว อ้ายถอดหูฟังเลยได้ไหมอุ้ยอุ้ย อย่างนี้ละง่ายหน่อยอู้ ลาลา โอ้โห ประตูวาร์ป คุณเอ๋ยนี่ผมจะบอกให้นะครับหลักเทคนิคเนี่ยถ้าเกิดประตูวาร์ปมันก็จะวาร์ปอีกครับอ้าวเฮ้ยมันไม่วาร์ปว่ะโอ้โห ไปเลยครับไปเลยครับโอ้โหด้านหลังโอ้ยประตูฉันเกลียด นี่ขนาดถอดหูฟังเล่นแล้วนะโอ้โห ผมขอผมบังผมหน่อยเอาผมมาบังหน่อยผมบังก็ช่วยในระดับหนึ่งนะครับ พี่โอ้ย อะไรอะ อะไรอะ มันมีเขียนว่า I'll come back for you ด้วย พี่ Not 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 again. I don't want to come back again. Please no more. Baby please don't go. If I wake up tomorrow you will still be here. คือ no comment จริงๆครับเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย You have no other choice. What kind of choice do I have another choice? What? Oh no. โอ้ คือมันให้ไปครับ โอ้ยคุณเอ๋ย โอ้โห โอ้ มานิ่งๆติ เฮ้ยมานิ่งๆเฮ้ยแล้วไงต่อ โอ้ยเข้าห้องแล้วเข้าห้อง โอ้โห โอ้โหมานิ่งๆแต่แกกินเรียบว่ะ โอ้โหคือพี่แกแบบ คุณผู้ชมครับบรรยากาศมันก็โอเคนะครับ คือไม่ชอบเลยอ่ะมัน คือทำไมอ่ะ ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้อ่ะคือผมถอดหูฟังผมก็ยังได้ยินเสียงนะครับคุณผู้ชมครับเสียงมันดังสนั่นเลยครับโอ้โห ก็ แกติดกระแพง Okay, what it is? A key. A key. This is a toilet key. โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟดับคือต้องย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับครับ ต้องย้อนกลับ <laughs> กฎของห้องสมุดเขาบอกว่าเงียบๆนะจ๊ะหนูๆโอเคงั้นผมจะเงียบโอเคไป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 เปิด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 โอเคครับโอเคครับปิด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 วัดนี่คืออะไรเนี่ย มันคืออะไร อุ้ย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 ประตูเปิดประตูเปิดเฮ้ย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 ไปดีกว่า ทำไมเราต้องเข้ามาห้องน้ำด้วยเนี่ยไม่เข้าใจ ฮัลโหล คุณเชื่อไหม คุณเชื่อไหมว่ามันต้องมีสักบาน บานนี้ครับ เฮ้ยจะไป ไปแล้วไปแล้ว คือยังไงนี่กุญแจอะไรโอ้โหไม่ไหว Let's go boy let's go boy we don't have much time here โอ้ย ใครยืนเฝ้าอ่ะ ตัวเองยืนเฝ้าไหมตัวเอง เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับ อะไรครับเนี่ย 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 อ่านไม่ออกครับ flashlight ครับ อุ้ย รู้สึกว่าได้ flashlight มาโอ้ โหฟันก็ไม่แปรงเนี่ยฮะโอ้โห รู้สึกว่าทางมันจะตรงวัด โอ้ยขนลุก ขนลุก อะไรอีกเนี่ยฮะโอ้ โห โอ้โห ไม่ทำอ่ะ <laughs> พอแล้วนะ nothing else I don't want to พอละ มาแค่นี้ก็ถือว่ามากเกินไปแล้วนะ นี่วิ่งร่อนจ้อนมาเลยเหรอเนี่ยฮะเด็กๆดูอยู่นะโรคหัวใจหัวใจนี่ burn ไปกี่แคลอรี่กับการกลัวเนี่ยฮะ คุณผู้ชมครับเกมนี้มีประโยชน์อย่างไรนั้นเราไม่รู้ ทางแคบแบบนี้ เราไม่รู้ครับว่ามีอะไรบ้าง ซ้ายขวาไปละโอ้โหทางมันเป็น puzzle ด้วยเออจะมาฮึบมองต่ำก่อนมองต่ำ โอ้โหมันหล่นกลางทางระหว่างซ้ายกับขวาเฮ้ยจะมาฮึบเก็บเฮ้ย <laughs> ทางไหนเนี่ย ทางไหนเนี่ยโอ้โหทางนี้แล้วกัน โอ้โอเคกับทาง ไม่ให้ไปก็บอกโอ้โหลุ้นจริงๆหัวล้านแล้วยังล้านซับอีกเอาเปิดประตูสิ รออะไรแล้วเปิดประตูสิ อะไรโอ้โห โอ้โห เอ๊ะ คือยังไงอ่ะคือมันต้องหลบไอ้นี่เหรอ อุ้ย ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ เมื่อไหร่จะจบนี้โอ้โหลุ้นเหลือเกิน5 นาทีเหมือน5 ชั่วโมง เฮ้ยมันเหมือนมีไฟอะไรบางอย่างอยู่ข้างหน้านะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดหยิบแล้วมันอาจจะเจอความจริง หยิบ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 สิ หยิบไม่ติด อ้าวหยิบไม่ติด แหวงแหวงแหวงหยิบแล้วแล้วไงต่อ ทำไมทางมันเยอะจริงๆเลยโอ้โห โอ้โห นี่มีงานรวมตัวอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมผมไม่ทราบเลยครับ อะไรยังไงนะ คือทำไมมัน ทำไมมัน เออเหอะเมื่อไหร่จะจบโอ้โห คุณหนีไปจากฉันนะฉันเป็นส่วนหนึ่งกับคุณ This is my world that you live in at every night จบแล้ว จบแล้วโอ้โห จบแล้วครับคุณผู้ชมครับ ล้านซับวันนี้ หวังว่าจะทำให้คุณผู้ชมขนหัวลุก และขนหัวล้านอย่างผม ก็ถือว่าเราทำตามสัญญานะครับ ก็หวังว่าขอบคุณมากๆที่ติดตามมาตั้งแต่ สมัยแรกนะครับ ก็ดีใจจริงๆ ไม่รู้จะขอบคุณยังไง ก็เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้ไปก็จะมีคลิปขอบคุณครับ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับเกมอื่นที่ไม่ใช่เกมนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ บ๊ายบายครับ
You see right through my naked eye, and we can't just waste it, 'cause I wouldn't stop to wonder why. There's a million reasons you leave me as I'm falling down, as I'm falling down. Don't leave me as I'm falling down. We're still running. I'm not sure I can still keep it up now when it seems like you have moved on. I've got to try it to make sure I can learn how to let go while my heart's still beating for more.